โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เป็น deck profile ของ เอ่อเมกาโคโลนีครับผม เป็นเมกาโคโลนีที่ไม่เหมือนกับเมกาโคโลนีทั่วไปนะครับผมมาดูว่ามันจะแปลกพิสดารยังไงนะครับผมเลื่อนกล้องตรงนี้กันนะโอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากผมเริ่มจากเกรดศูนย์เลยแล้วกันนะครับ <coughs> ขอไปครับ เป็นตัวเริ่มครับผม อ่า Machining Worker Ant ครับ เป็นตัวเริ่มไร้จั่วเนาะ แล้วก็ trigger ครับ เป็น Critical Trigger ครับ เป็นคียัตโซ บวกหมื่นเนาะ แล้วก็เป็นคีวีครับ สี่ ตอนนี้รวมเป็นคีแปดครับ ใส่อย่างละสี่ แล้วก็เป็น heal ครับ heal เป็น heal V สองใบครับ แล้วก็ heal คืน cost อีกสองใบครับ สุดท้ายเป็น draw ครับ เป็น draw พี จี ครับผมทีนี้ก็ trigger มาตรฐานตาม สูตร clan Protect ไม่ก็ clan Force เนาะ เพราะว่าเมกาโคโลนีตอนนี้ stand ไม่ค่อยจำเป็นกับตัวมันเองเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับสำหรับ trigger แล้วก็เกรดศูนย์ ต่อกันที่เกรดหนึ่งครับผม <coughs> เริ่มตัวแรกครับกับ ติดชื่อ Machining เลยแล้วกัน เป็น Machining Hornet ครับ ใส่ไปสามใบครับผม เทคบอกว่ามาตี hit vanguard ครับ เอาตัวมันเองเข้า soul แล้วก็เอาไม่ใช่สิ เปิด top deck หกใบก่อน แล้วก็เอาเกรดสามขึ้นมือครับ ถ้าเอาขึ้นมือเนี่ยจะได้ตัวเองเข้า soul เนาะ แต่ถ้าอยู่ช่อง van ก็ไม่ต้องเอาเข้า soul แล้วก็อีกสามใบครับ เป็น อ่า Butterfly Officer ครับผม skill บอกว่าลงสนามครับ rest ตัวเองครับ แล้วก็ชี้ unit หนึ่งใบครับ อ่า พลังบวกหมื่นจบ turn เนี่ยจะเข้า soul แล้วก็เราได้หงายหนึ่ง dam สามใบครับผม เพราะว่าคืน cost เติม soul ก็ได้หงาย dam ก็ได้ ต่อไปเป็น Machining Slater ครับ เทคบอกว่าครับมา boost ให้ vanguard ที่ติด Machining ในชื่อจะได้ soul charge สอง ก็ก็เอาไป boost ต้นเกมได้ครับ เติม soul เพราะว่า deck นี้ค่อนข้างต้องการ soul มาก แล้วก็เล่นในช่วงท้ายเกมเลยแหละ ต่อไปครับ โอ้ยขอโทษครับสองใบครับผมเป็น Machining อ่าไม่ใช่ Machining สิ Stealth Millipede ครับ เป็นตัวนี้เป็น promo ครับผมหาได้ตาม งานตามร้านเนาะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ผมแนะนำว่าไปใส่เอ่อตัวคืน cost ตัวอื่นก็ได้ หรือไม่ก็ตัวที่ ช่วยช่วยในการตีอย่างไอ้ Phantom Black เนาะ แต่ว่าผมใส่เป็นคนนี้เพราะว่าเทคบอกว่าครับ อ่า ถ้ามันตัวมันเอง rest อยู่ตัวที่ยืนตรงกับมันของคู่แข่งทุกเลน อ่า ทั้งเลนที่ยืนตรงกับมันเนี่ยจะไม่สามารถ stand ได้เนาะ แล้วก็ อีกสองใบสุดท้ายครับ เป็นทิ้ง stride ครับผมไปใส่ไปสองใบนั่นเอง ทีนี้รวมแล้วใส่เกรดหนึ่งค่อนข้างพลัง base พลังต่ำครับ แต่ว่าเราไม่ได้ ซีเรียสเรื่อง base พลังต่ำเพราะต้นเกมเราไม่ได้มาตีอยู่แล้ว deck นี้ ต่อไปเป็นเกรดสองครับผม เกรดสองติดชื่อ Machining เหมือนกันครับ ใส่ไปอ่าสี่ใบครับผม เป็นตัวของ Machining Mantis ครับ ใส่ไปสี่ใบ เพราะว่ามันเป็นตัวหาเกรดสามขึ้นมือได้ครับ แล้วก็มันทำบวกพลังตัวเองด้วยเนาะ ลงมาสมมติว่าลงมา เก้าพันอย่างนี้หนึ่ง counter blast ได้บวก ห้าพัน ฟรีๆครับ ไม่ฟรีแหละเสีย blast แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มคุ้มทุนอยู่ครับ กับการที่ได้บวกพลังเนาะ อืม ต่อไปครับเป็นเกรด สองตัวต่อมา อ่า Machining เหมือนกันครับ เป็น Machining Princess ครับ ใส่ไปสองใบครับผม เทคบอกว่าครับ rest ตัวเองครับ unit Machining หนึ่งใบครับ ชี้ใน Machining หนึ่งใบบวกพลัง สามพัน ครับผม แล้วก็เทคล่างบอกว่า Counter Blast หนึ่งครับ stand ตัวมันเองขึ้นมาครับ มันตัวมันเองจะได้เทคว่าเมื่อมันโจมตี vanguard ครับ อ่า ถ้าคู่แข่งมี stand อยู่ศูนย์ใบหรือน้อยกว่าครับ อ่าศูนย์ใบไหมอ่า ใช่ ถ้ามีอยู่ศูนย์ใบครับ อ่า จะได้ stand เพื่อนที่ติด Machining หนึ่งใบ ก็เอามาทำ wave ครับผม อืม ต่อไปเป็นเกรดสองตัวต่อมาครับ ใส่ไปสองใบเหมือนกันครับผม อ่า Nasty Smog ครับ เทคบอกว่าครับตามมาถ้ามันยืนอยู่ คู่แข่งจะ intercept ไม่ได้นะครับ ยืนในเลนเดียวกันกับมัน แล้วก็เทคล่างบอกว่าครับ rear guard แถวหลังครับที่ยืนตรงกับมันเนี่ย จะไม่สามารถ stand ได้เนาะของคู่แข่ง ซึ่งซึ่ง skill มีประโยชน์มาก จริงๆอ่ะ ผมก็แนะนำว่าถ้าไม่ใส่ตัวนี้สามารถเลือกในการใส่ได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับอ่า Dangerous Horn ครับผมจากบล็อกสิบ สิบสองอ๋อไม่ใช่บล็อก อี บี ศูนย์สองเนาะเทคบอกว่าครับอ่าเมื่อมันลง van rear ครับ ถ้าไม่มี Dark Face van ไม่ใช่ Dark Face หรือว่าถ้าไม่ทิ้งไม่ใช่ทิ้ง ถ้าบนมือไม่เป็น Dark Face เนี่ยก็จะลบห้าพันนะครับ ก็ conserve ตัวเองตอน turn ลงกันแหละ เพราะว่ามันยืนหมื่นเนาะเทคล่างบอกว่าครับ van เป็นเกรดสี่ Dark Face บวกหกพัน แล้วก็ไม่มี stand อยู่ stand อยู่หนึ่งหนึ่งร้อยน้อยกว่าหนึ่งใบครับ ซึ่งง่ายเนาะจริงๆเลือกใส่ได้ครับ แต่ว่าผมเลือกใส่ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าพอลองเล่นดูแล้วเนี่ยเราต้นเกมเราคงไม่ได้ไล่ Dark Face แน่ๆ Dark Face อาจจะไม่ขึ้นมือนะครับก็เลยใส่บุคคลนี้แทนเพราะว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ บางทียืนหมื่นก็ไม่ได้จำเป็นกับ clan protect เสมอไปนะ โอเค ต่อไปเป็นเกรดสองครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเลย เป็น Water Gang ครับผม เทคบอกว่าเมื่อมัน stand ครับ counter blast หนึ่งเอาตัวมันเข้า soul ครับ ได้จั่วสองใบเนาะ ก็ ก็พอใช้ได้ครับ เอาไว้เติมมือเติม soul ได้ด้วยเนาะ เติมได้ตั้งสองใบเลย โอเค ตอนนี้ครับสำหรับเกรดสองใส่ไปทั้งหมดสิบใบ ต่อไปครับเป็นเกรดสามครับผม เกรดสามตัวแรกเป็นฐานหลักครับของ deck ซึ่งซึ่งเก่ามากแล้วเราไม่น่าจะหาได้แล้วด้วย ต้องต้องหาต้องหาตามพวก อ่ากลุ่มอะไรอย่างนี้เนาะ แต่จริงๆก็ไม่มีใครเล่นกันแล้วแหละ เพราะว่าฐานใหม่มันเก่งกว่าครับ อ่าอสุรกายผู้ข่มขู่ Dark Face ครับ เทคจีเบกสองครับ เป็นเทคที่ deck นี้ทำมาเพื่อ deck นี้โดยเฉพาะครับ soul blast สองครับผม อ่าเมื่อคู่แข่ง call rear guard เข้าสู่ช่องเนาะ จะได้ rest เลย อืม ก็ก็จับ rest เลยโง่ๆไม่ไม่คิดเยอะไม่ใช่เลยครับ skill ก็คือง่ายอย่างนี้เลยเนาะสี่ใบครับผม เป็นฐาน stride ที่เก่งมาก ส่วนเทคฐานครับ อันนี้คิดว่าผมคิดว่าเทคฐานคงไม่ได้ใช้แหละ แต่ แต่ถ้าคู่แข่งบอร์ดเยอะก็โอเคได้ใช้สักหน่อยก็ดีเหมือนกันเทคครับบอกว่าหนึ่ง counter blast เมื่อ G unit ทำการ stride ครับผมอ่าเลือก rear guard ของคู่แข่งครับสองใบครับที่ rest อยู่เนาะอ่าแล้วก็ไม่ใช่ที่ rest อยู่ดิ แล้วก็ rest ครับ rest พวกมันทั้งหมดเลย จนจบ turn ถัดไปครับมันจะได้รับความสามารถว่าใน turn คุณถ้าอยู่ในสภาพ rest อ่า แล้วคู่แข่งยังยังอยู่สนามแล้วคู่แข่งจะได้จั่วหนึ่งก็คือง่ายๆครับเหมือนชี้สองตัว อ่า ห้ามลุก ห้ามห้ามลุกเนาะใช่ป่ะเออห้ามลุก แล้วก็ถ้ามันยังยืนอยู่บนสนามเนี่ยเราจะได้จั่วครับ ก็ก็คือเหมือนแบบว่าบังคับให้คู่แข่งต้องฆ่ามันทิ้งแต่เมื่อก่อนมันเก่งนะ ตอนนี้เทคนี้มัน <laughs> มันดูมันดูกากมากเลยเนาะ แต่ว่าก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้อะไรเทคฐานเอาใช้เทคบนมากกว่า ต่อไปเป็นเกียร์สามตัวยืนต้นเกมครับ Machining Spark Hercules ครับผม ตัวนี้เป็นตัวได้ Gift Protect ครับ แล้วก็มี text วันสอง Counter Blast ครับผม rear guard ของคุณห้าใบครับ stand ครับ แล้วก็บวกห้าพันเนาะ แล้วก็เลือก unit ทั้งหมดของคู่แข่งอะลบห้าพันครับ ก็ก็ลบไปจนจบ turn คู่แข่งเลยใช่ป่ะ อ่าใช่ ลบไปจนจบ turn คู่แข่งเลย แล้วก็เทคล่างก็บอกว่า once per turn ครับ เอา rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าเข้า soul ครับ บวกห้าพันตามจำนวน unit ทุกคู่แข่งที่ rest อยู่เนาะ ตัวมันเองก็บวก สมมติว่า rest กันอยู่ห้าใบก็บวกไปสองหมื่นห้าเลยทำให้เบิ้ลพลังการตีแรงขึ้นไปอีก อืม ต่อไปเป็นเกรดสามตัวสุดท้ายครับได้ Gift Protect เหมือนกันครับ แมงช้างครับผมมัน deck ที่แล้วเลยที่ผมใส่จัดกับเกโดล่าก็ใส่แมงช้างเหมือนกัน ซึ่ง deck นี้ถ้าปิดก็คงจะเป็นโซอาเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าแค่จะลดประสิทธิภาพลงจาก deck ที่แล้วเนาะ เพราะว่า อืม deck นี้มันค่อนข้างที่จะเน้นการตัดเกมหรือ หรือการที่แบบป่วนคู่แข่งทำให้คู่แข่งป่วน รู้สึกปวดหัวมากกว่าเนาะ มากกว่าการเล่นรีบปิดนะ เพราะว่าเมกาโคโลนีหลังจากที่ออก banlist ใหม่ก็ค่อนข้างเจ็บๆพอสมควรเลยครับ ประมาณนี้ครับ เกรดสามสำรวจสิบใบ ต่อไปเป็น Imaginary Gift ครับผมขอ Gift ก่อนแล้วกันเนาะ Gift ผมใส่ไปเจ็ดใบครับ เพราะว่าเกรดสามมี Gift มีหกใบเนาะ ก็ใส่ไปเกินไปใบหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นเกรดสี่ครับผม ขอเริ่มจากที่จิกาดเลยแล้วกัน จิกาดครับเป็นคนนี้สี่ใบครับ เทพอสุรกายกำแพงปีกครับมอร์โฟเซียน ที่บอกว่าครับลงช่อง guardian เนี่ย ถ้าคู่แข่งมี stand อยู่น้อยกว่าสองใบเนี่ยมันจะบวกหมื่นใช่ครับบวก shield หมื่นสบายเลยถ้าถ้าคู่แข่งมี stand อยู่ มี rear guard ที่ stand อ๋อไม่ใช่ rear guard อ๋อใช่ rear guard rear guard stand อยู่น้อยกว่าสองใบครับบวกหมื่นก็โคตรง่าย ง่ายมากครับถ้าเล่นเกโดล่าคือบวกฟรีเลยแหละ เพราะว่ามันเลนเดียวอ่ะเนาะอืมสี่ใบครับ เพราะว่าจริงๆ แต่ถ้ามีตัวอื่นใส่ตัวอื่นก็ได้นะว่าจะแบ่งอ่าไปใส่ตัวตัวบวก shield บวก shield ตาม rest อะไรเงี้ยอ่าน่าจะดีกว่าแต่ว่าผมมีแค่มีแค่ตัวนี้เนาะก็ใส่สี่แล้วก็เป็นจีการ์ดอีกแบบหนึ่งครับผมเป็นจีการ์ดหงายจีครับผมเทพอสูรกายเจ็ดดาราครับเรสเรสเลดี้ครับเทคจีเบกหนึ่งครับหงายจีการ์ดหนึ่งใบครับมันเมื่อมันลงเนี่ยจะได้คืนคอร์สหมดเลยเนาะจั่วหงาย dam soul charge เนาะอืมก็ใส่ใบหนึ่งครับเพราะว่าคงได้ปาแค่รอบเดียวแหละเอาไปคืนคอร์สเนาะให้คู่แข่งเลือก rest rear guard สองใบอืมถ้าทำไม่ได้ก็นั่นแหละเหมือนที่ผมบอก ต่อไปเป็นอ่า Machining บ้างครับ เป็นเกรดสี่ Machining ครับ เทพอสุรกายผู้กดข่มครับ Machining Despot เทคครับบอกว่าหนึ่ง Counter Blast ครับหงาย G Zone หนึ่งใบ ถ้า Heart เป็น Machining ครับผมอ่าต่อจำนวน G Unit ที่ติด Machining ครับ เลือก rear guard ของเราอะ stand เนาะแล้วก็คู่แข่งเนี่ยเลือก rear guard ตัวเองสองใบ ต่อจำนวน unit stand ด้วยความสามารถของตัวนี้ครับ ไม่สามารถ stand ได้เนาะก็เอาไว้แช่ van ก็ได้ครับ มันแก้ deck พวกที่ใส่เกรดสามน้อยนะไม่ว่าจะเป็นลูอาดหรือหรือ deck อื่นๆที่ที่คิดว่าไม่ไม่ได้ใส่เกรดสามเยอะครับ ก็แช่ไปเลยครับ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกมาตีฉันทั้งนั้น ก็เก่งอยู่ครับ แต่ว่าข้อเสียเดียวของมันก็คือมันทำได้แค่นี้แหละ <laughs> มันจั่วก็ไม่ได้ทำ wave ก็ไม่ได้ครับ มัน อืม เนาะเป็นข้อเสียหลักๆของสาย Machining เลย ต่อไปครับเป็นตัวหลักที่ที่เอาไว้ต้นเกมก็ได้ ท้ายเกมก็ดีครับเก่งเหมือนกัน เป็น อ่าโอเวมครับ เทพอสูร เทพอสูรเคียวพิษโอเวมเนาะ เทคบอกว่าหนึ่ง counter blast ครับหงาย G zone หนึ่งใบครับผม ต่อจำนวน rear guard ที่ rest ครับ เราจะได้จั่วหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าเราได้จั่วเนี่ย เอ่อ ถ้าคู่แข่งมี rest อยู่เป็นหนึ่งใบหรือต่ำกว่าครับผม มันจะได้บวกได้บวกคีก็ตีสองคีสี่ได้ฟรีๆเลยนะ ง่ายมาก <laughs> ค่อนข้างง่าย ไม่ค่อนข้างละโคตรง่ายเลยแหละครับ อืม ต่อไปเป็นตัว ตัวที่หากินเมื่อก่อน แต่จริงๆ มันเป็นท่าปิดก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าเอาไว้ในกรณีที่แบบว่าเราเจอ deck กีเซ่หรือหรือ deck ที่แบบเก่งเรื่องการ superior call ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ออปติลันโดสครับผม เทคครับ active สอง counter blast ครับผม G break สอง สอง counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็ turn ต่อไปคู่แข่งไม่ turn ต่อไปสิ จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งครับ ก็คือตั้งแต่นับตั้งแต่ตอนที่กด text มาเลยเนาะ คู่แข่งห้าม call ลงช่อง rear guard อืม superior call ก็ทำไม่ได้ คือคือยากเลยแหละ เพราะว่าห้าม call เลยเนาะ คือคือทั้งบอร์ดเลย โดนล็อกโดนปิดหมดเลยครับ ก็ เป็นตัวที่เก่งอยู่นะ ถ้าถ้าเจอ clan พวก Accel ตีแรงๆ หรือ Force ตีแรงๆเนี้ย รับมือได้ดีเลยครับ ต่อไปเป็นเกรด สี่ ตัวใหม่ล่าสุดของเมกาโคโลนีครับผม เป็นเอ่อ Guilty Impress ครับ Dark Face Ghidorah ครับ เทคบอกว่าครับหนึ่ง counter blast หงาย G zone หนึ่งใบครับผมอ่าจนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งครับ ไม่สามารถ stand ได้เนาะ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถ call การ์ดจากที่อื่นตั้งแต่จากมือได้ ดังนั้น call จากกองจาก G zone จากที่อื่นที่ไม่ใช่มือครับ call ไม่ได้เลยอย่างเช่น G guard ก็ call ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลตั้งแต่ turn ตอนที่เรากด skill เลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับเป็นเกรด สี่ ตัวถ้าปิดก็ได้นะครับ ถ้าถ้าไม่ใช่ก็ได้แหละถ้าปิดจริงๆครับ คือถ้าปิดไม่ได้ก็คงต้องเล่นตัวนี้ อ่า เกรดสี่ครับเซลลอดากอนแห่งสวนมนะโซอาครับผม เทคบอกว่าสอง counter blast ครับลง vanguard เนาะ อ่าจั่วหนึ่งแล้วก็ call มือหนึ่งใบลงได้เทคพลังเป็นเก้าเก้าเก้าแล้วก็ถ้าตีฮิตเนี่ย จะคู่แข่งจะแพ้เนาะก็เป็น Ultimate Strike ครับทิ้งหน้าเหมือน van ตอนที่มีจีหงายอยู่สามใบ อืม ประมาณนี้ครับสำหรับ deck เมกาโคโลนีครับผม ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยพอสมควรแล้วเนาะ ถ้างั้นผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะมาทำ combo การเล่นให้ดูครับว่าเล่นยากเล่นง่ายยังไง แต่ว่าบอกเลยว่า deck นี้ค่อนข้างกาวครับ แล้วก็สนุกด้วยเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ